เออบัตรดวงมา
อันเนี้ยเด็กเด็กไม่เยอะอะ
เออช่วยช่วยพี่หนึ่งมา
ให้ให้เดินวน
พี่เน่มา
แล้วเด็กไม่เยอะให้ให้เดินวน
เออ
พี่ก็ให้เลยหยิบทีละคนละสองถุงละสามถุงไปเลยอย่างละ
เอาไป
เอาเลยเอาเลยตัวที่ชอบเดี๋ยวมันกลัวไม่พอ
ชิ้นอย่างละชิ้นไป เอาไม่พอเหรอเออให้ไปรอบหนึ่งพี่ก็หยิบของแล้วก็อันนี้เหมือนกัน
เดี๋ยว เหลือนี่
ก็ได้แล้วแล้วแต่พี่สะดวกอะเรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่
เอานมนมนมก็อย่าอย่าละหนึ่งคืนนึงยังมือนะ
นม อันนี้นี่นมไม่ไหวมั้ง
กินกินเถอะกินกินได้กินได้กินได้
เอาอันนี้ได้ไหม
อ่าแล้วอันนี้
อันนี้ได้อยู่
อ่ามามามาทางนี้มาทางนี้มาเอามาทางนี้นมนมมาทางนี้นมอ่าเอาไปมาทางนี้เร็ว
กินได้ละมานี่มานี่มานี่ มาเลย
อ่า
เด็กเด็ก
อ่าถ่ายรูปด้วยนะครับ เอาไปเลยต่อต่อคิวนะครับเพื่อ
อันนี้เอาไปได้ยัง ไปได้ยัง
ได้หลายเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใจเย็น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 โอเคมาต่อไปเลยครับ
เอาไว้พี่จงเหรอจวงเอา
อ่า โอเคอ่าทางนี้ลูกเอาต่อเลยครับต่อคิวเลยครับเอาทางนู้นอีกคนนี้อีกคนนึง
ไหน
นู่นนู่นนู่น
เอ้ยโน่โน่โน่
ตัวเล็กมาทางนี้
เอาเอาไป
过一千那个个子头，过。
ไอ้นี่ขยับมา
哎，一群一来哈哈，一群，
อันนี้ใส่ได้ยัง ใส่ได้ยัง
一群哈，我这是还不比了，是给哈，不比给哈，来是嘛？
อ่าได้แล้วได้แล้ว
มา
哎，一群。
มา
เน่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 เอามา
มา
ได้ไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะ
อ่ะ
ไม่เป็นไรเนาะ
เอา ให้คนนี้ก่อนเด็กงองแงละใส่ให้คนนี้ก่อน
อ่าอ่าเด็กงอแงงอแงเด็ก
อืม เออ
อ่า
เออ
อ่าตีตีเข้ามาหน่อยครับ
อ่า
哎，一群呢，你来
ตีอ๋อ
เน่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 
了。
นี่นี่นี่
คนไหนชี้ไหนชี้
นมนมนมเด็กน้อยมี
ไหนชี้ เออ
ไม่ใส่ละ
เออมาจากกันลูกมือ
เอาขึ้นมาลูกเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เออมาจากกันลูกมือเธอ
เฮ้ย
เอาขึ้นมา
เนี่ยเนี่ย
มาเลยมา
โอเค
งองแงแล้วเนี่ย
เลย
ครับ
来来，你来过来了，来来来，
เอาขึ้นมาลูกเอาทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่ทางนี้มาหาพี่เลยอ่า
来来，不是说的不是。过园过园过园。
เอาขวางข้างอ่ะ
จัดคิวดีๆหน่อยจัดคิวดีๆหน่อยโอ้ตกตกอ่า
来，你把大锅包给有的，把大。
สมมติตา
洛阳要我他，他的，
เนี่ย
拿点来来来来，呃，เอาเอาแบบนี้ว่ะค่ะ
ได้ยังคนนี้ได้ยัง
ไม่เอาของมาได้เลย
ขอบคุณครับเออ是是。
โอ้
ใครยังไม่ได้นม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มานี่
ได้ได้ได้ขนมสมใจแล้วไปแล้ว
อ่าขนมยังไม่ได้
มาเลย
อ่าสองอันอ่าไม้มานี่
ตอนนี้ใช่ไหม
เอาขับขาดอีกขาดอีก
ดูยังก็ไม่ได้
เอ่อพ่อพ่อพ่อเออนมได้ยัง
เอาซื้อเยอะมาละพี่เอา
อายุอายุ
เอามาเลยยแม่น้องมาคุยกับเขาเนี่ยหมอยงเนี่ยเขาไม่ได้จ่าเบอร์วันนี้เนี่ยมายาจ่าเบอร์
ไป ต้น ไอ้ต้นมา เอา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  เอาเอาไอ้ต้น เอาเอาไปขนมเอาไปด้วยไอ้ต้นมานี่ต้นมานี่นะเนี่ยต้นมาเอาขนมนี่
มาเลย
Ngalah ngaya aku aku.
ได้
เอาเอาเอาสูงสูงเอาสูงสูงขึ้นมาเอาสูงสูงขึ้นมา
โอ้
เอาเนี่ยไหมเอาเนี่ยยังไม่ครบอีกอันหนึงแจกข่าวอีกอันหนึงเอาไป
Aku ngaya.
这可能这些个。
มามาตัวเล็กมาเร็วมาเอาคนสวยขึ้นมาลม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 
ให้แล้วให้แล้ว
อ่ามาเด็กๆมาเข้าแถวแล้วมาแล้ว
มาเร็วเร็วเข้าแถวเร็ว
Ngaya. Mohok. Mohok. Ngalah mohok. Ayo mohok.
อ่าโอเค เด็กๆมา
รอบสองแล้วนี่
รอบแรกยังไม่หมดเลย
รอบแรกยังไม่หมดนะ ไม่ยังไม่หมดใช่ไหม
รอบแรกยังไม่หมด
มาแล้วแล้วสาวๆมาแล้ว
สาวๆก็มาเลย มามามา
มาคนแก่ก็มามา
มา มาเลยมาเลย
เดี๋ยว
อาบูคนละคนละคนละเนี่ย
เอาพี่เอาตีตีมาเข้ามาอะไรเข้ามาอะไรตีไอ้ยาไอ้ยาตีตี
คนละเนี่ยเลย
อย่าเพิ่งไป
เล่าเนี่ยเลย
อย่าเพิ่งไปยังไม่หมดอย่าเพิ่งไป จะแจกให้หมดหมดเลยบอกคิวเลย
มามามาอาบู
มาใครยังไม่ได้มาเข้าแถวก่อน
เอาตีไปเออเข้ามาขึ้น
อ่าสาวสาวมาเข้าเดียวฝั่งนี้
เอามา ขนม
อ่า
สาวมาเข้าเดียวฝั่งนี้
คนที่ได้แล้วถอยหลังก่อนให้คนที่ยังไม่ได้ก่อน
อ่าใช่
ใครได้ถุงแล้วถอยหลัง
ไม่ใช่ให้เขาอยู่นั่นแหละให้สาว
ไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้เหรอ
อันนี้ยังไม่ได้แป๊บนึง
นี่ยังไม่ได้เหรอ
โอเค
啊个，这桶来这桶，
ไม่เป็นไร
桶来桶，
มามาตัวเล็ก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 มา
啊啊桶这边这边。
ตัวเล็กมา เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาลูกเอาขึ้นมาลูก
เอาคนละถุงคนละถุง เอาเสร็จคนละถุงนะ
เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาอีกเอาขึ้นมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนละถุงเลย ได้หนุ่มหรือยัง ได้แล้ว
啊，这后面和和条这个后面哦。
เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอาขึ้นมาสูงๆเอาขึ้นมาสูงๆเอาขึ้นมาสูงๆสูงๆสูงๆเอาขนมตัวนี้ขนมตัวนี้นี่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 
อันนี้นี่นี่นี่นุ่มนุ่ม
นม
นุ่มนุ่มฮ่าฮ่าเช่เช่เช่
เอานมอีกเอา
ห่อใหญ่แค่ห่อเดียวอะ
เอามา
รอบแรก
คนไหนยังไม่ได้
รอบที่สองก็ห่อมาแจกไป
มาเลยไหม
เอาแจกไปแจกมาเดี๋ยวรู้เอาเชือกไม่ยากฮะใคร
ฮ่าฮ่า นุ่มยังมาหลับ
ใครใครตัวเล็กเหรอเอาไป
อ่ามาอีก
เอาไป
มาที่ยังไม่ได้อีกเอามา
เออลงใจเย็นไหนเอาเอาลงเออคนนั้นยังไม่ได้ยังยังไม่ได้เป็นแป๊บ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 ครับ ใครนะ
ไปช่วยแจกก่อนเดี๋ยวผมถ่าย
คุณครู เอาคุณครูคนไหนบอกให้คุณครูมาเอาเลยเอาไป
เดี๋ยวอยู่อยู่วนต่อได้ยังยังยังขนมหมด
เอาไป คุณครูก็จะกินก็กินไปเลย
นะ
ไม่ใช่ มันต้องอันเล็กมีอันเล็กอันใหญ่ได้ใช่ไหมได้ยัง
อันนี้เมื่อกี้ที่นั่งกันอยู่ตรงนั้นใช่ปะจะไปที่ไหน
อืม เอาไป
ไปไปได้ทางเดียว
ใคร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 มา รอบแรกใครไม่ได้มาเลยครับ
เอาอีกเอาได้เหรอให้เอาไป
เอาคนนี้ยังไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเล่นจบไปแล้วรอบแรกอ่ะ
ได้ ฮะ มาอ๋อเมื่อกี้ได้แล้ว
อ่าอ่ามาต่อต่อคิวมาอีก
ไอ้ตั้งแต่สายกินออกมาครับ
เอาแจกเออตัวตัวเออไม่ถือเลยเอาให้ให้แจกเอาต่อคิวเลยทำไมไม่ต่อคิว
ร้อนแดดเนี่ย
โอ้เอาต่อคิวมาเร็ว
ยืนร้อนแดด
เอาไม่เป็นไรพี่มา
เอา
พี่มาถึงเอาไป
เอาละเอาละเอาเอาถือไปถือได้ป่ะ
อ่ะให้ให้ให้น้องไปเอาอีก
โอเคพอครับครับผม อันนี้เวลาจิตอาสาพรุ่งนี้มาใช่ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณครูอันนี้เก็บไว้แล้วขนมเนี่ยให้ให้
เราเก็บไว้ให้
อ่ะ
พวก
คนนี้มา
ได้ได้นมไปยัง
พวกที่พวกที่จิตอาสา
ให้ไปแล้ว อันนี้ให้ไปเลยพี่ อืม อันนี้ให้เด็กๆน้องๆอะไรนุ่งใช่ไหม
อ่ะให้ให้น้องหน่อย
อ่ะผู้ใหญ่ก็หิวก็กินครับ ถ้าไม่หิวไม่ต้องกินนะผู้ใหญ่อะโอ้ย
ชึบอ่ะ
โอเค
ใส่เลยครับเก่งมาก
ไป
ไปเก็บมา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 ใส่
เองจริง
เออเก่งจังเลย